นี่ค่ะ ถอดออกไปล้างอันนี้นะคะเนาะ นี่ค่ะ เราก็จะถอดออกมานะคะ เราจะเอาออกล้าง ล้างเรียบร้อยแล้วจะเอาสายนี้เข้าแล้วค่ะ เราต้องล้างให้สะอาดนะคะ สะอาดเอี่ยมเลยนะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะนี่เนาะค่ะเนาะตรงนั้นก็จะมา ล้าง สะอาดเลยค่ะนี่ไหลเบา ถอดยากมากเลยค่ะเพื่อนๆนะคะเนาะ ทีนี้ก็ แม่นะคะนี่ จะล้างให้สะอาดนะคะเพื่อนๆเล็กๆอย่างนี้เราก็ต้องเอา ไม้ นี่สำลีนะคะสำลีแยงๆเข้าไปเช็ด มาล้างแบบนี้เลยค่ะ เพราะว่าข้างในมันจะกว่าเป็นคราบนะคะเราก็ต้องล้างแบบนี้นะคะเนาะ สำลีใส่ไม้เข้าไปนะคะนะ เพื่อนๆคะนี่นั่นนี่อันนี้สำลีนะคะน้องน้อยจะเอาเข้าไปตรงนี้นะคะ เข้าไปล้างข้างในเนี่ย ถอดยากมากเลยค่ะเพื่อนๆต้องทยอยนะคะถ้าลูกค้าจะเอาเยอะเราก็ต้อง ค่อยๆเปิดทยอยเปิดให้มัน นะคะเพื่อนๆ สะอาดเลยค่ะนี่ไหลเบาเช็ดให้เรียบร้อยแล้วก็รอแล้วเข้าไปลองน้ำแร่นะคะเนาะเพื่อนๆนี่ค่ะเพื่อนๆน้องน้อยจะมาเอาอันนี้สายอันนี้เข้านะล้างเรียบร้อยแล้ว นี้นะคะเนาะ นี้จะถอดออกจากตรงนี้ค่ะเป็นสายจะเอาออกไปล้างนะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะเนี่ยจะเอาถังน้ำแร่ไป เราจะเอาออกล้าง นี้นะคะนะ นี้จะถอดออกจากตรงนี้ค่ะเป็นสายจะเอาออกไปล้างนะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะเนี่ยจะเอาถังน้ำแร่ไป ยากแล้วเนาะเราก็ต้องทำความสะอาดนะคะ อันนี้มัน นะคะเพื่อนๆนี่เราจะล้างเอาสำลีนี่ ออกมา ทำความสะอาดเราก็ค่อยดูแล เพราะว่าข้างในมันจะกว่าเป็นคราบนะคะเราก็ต้องล้างแบบนี้นะคะเนาะ สำลีใส่ไม้เข้าไปนะคะนะ เพื่อนๆคะนี่นั่นนี่อันนี้สำลีนะคะน้องน้อยจะเอาเข้าไปตรงนี้นะคะ เข้าไปล้างข้างในเนี่ย ผัดก่อนนะคะนอกจากถังน้ำแร่เราก็ต้องล้าง ทำความ สะอาดเลยค่ะนี่ไหลเบา ล้างถัง ถังน้ำแร่ สวัสดีค่ะนี่เนาะค่ะเนาะน้องน้อยก็จะมา ล้างแร่นะคะนี่ ล้างให้สะอาดนะคะเพื่อนๆ ถ้าเป็น ถอดยากมากเลยค่ะ น้องที่ต่อให้น้ำแร่ออกมาแล้วค่ะนี่เสร็จแล้วอันนี้ก็เสร็จ แล้วเดี๋ยวสักพักก่อนเดี๋ยวแห้งนะคะ เดี๋ยวเราให้แห้งก่อนค่อยไป เพื่อนๆเราจะถอด อันนี้เป็นชิ้นๆเนี่ยถอดออกจากตรงเช็ดให้เรียบร้อยแล้วก็รอแล้วเข้าไปรองน้ำแร่นะคะเนาะเพื่อนๆนี่ค่ะเพื่อนๆน้องน้อยจะมาเอาอันนี้ใส่อันนี้เข้านะล้างเรียบร้อยแล้ว ต้องทยอยนะคะถ้าลูกค้าจะเอาเยอะเราก็ต้อง ค่อยๆเปิดทยอยเปิดให้มัน นะคะเพื่อนๆ ทำความสะอาดนะคะเช็ด เครื่องกรองเนี่ยนะคะเครื่องทำน้ำแร่นะคะเครื่องกรองน้ำนะคะ เราก็จะมาทำความสะอาดนะคะเพื่อนๆ เราก็เป็น ถอดยากมากเลยค่ะ อันนี้มัน นะคะเพื่อนๆนี่เราจะล้างเอาสำลีนี่ ออกมา ทำความสะอาดเราก็ค่อยดูแลต้องทยอยนะคะถ้าลูกค้าจะเอาเยอะเราก็ต้อง ค่อยๆเปิดทยอยเปิดให้มัน นะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆคะนี่นั่นนี่อันนี้สำลีนะคะน้องน้อยจะเอาเข้าไปตรงนี้นะคะ เข้าไปล้างข้างในเนี่ย อาบนะคะ โอ้ย สะอาดเอี่ยมเลยนะคะเพื่อนๆนะคะ ต้องทยอยนะคะถ้าลูกค้าจะเอาเยอะเราก็ต้อง ค่อยๆเปิดทยอยเปิดให้มัน นะคะเพื่อนๆ นิดนึงก็ล้างครั้งนึง เผื่อเราจะได้ เพื่อความสะอาดนะคะนะให้ลูกค้านะคะ นี่ใส่ เกรดเอเลยนะคะนี่เอามาไว้เฉพาะใส่น้ำแร่นะคะเพราะว่าน้ำแร่คือจะ เปิด มันไหลนิดเดียวแล้วค่ะ นี่ล้างถังนะคะล้างถังน้ำแร่นะคะนี่อันนี้ถังนี้ก็คือถังเกรด A นะคะเกรด A อย่างดีนะคะนี่ ใส่น้ำแร่นะคะสะอาดให้สะอาดสะอาดเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วอันนี้ล้างอันนี้นะคะเนาะสาย ท่อนะคะ สะอาดเลยค่ะนี่ไหลเบาเป็นถังน้ำแร่นะคะถังน้ำแร่ ถังน้ำแร่เราเช็ดให้เรียบร้อยแล้วก็รอแล้วเข้าไปลองน้ำแร่นะคะเนาะเพื่อนๆนี่ค่ะเพื่อนๆน้องน้อยจะมาเอาอันนี้สายอันนี้เข้านะล้างเรียบร้อยแล้ว ยากแล้วเนาะเราก็ต้องทำความสะอาดนะคะ สะอาดสะอาดหน่อย สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้น้องน้อยก็จะมาทำความสะอาดแล้วนะคะนี่ถังน้ำแร่นะคะ นี่ถังน้ำแร่ค่ะน้องน้อยก็จะทำความสะอาด ล้างถังนะคะ ถังน้ำแร่ ยากแล้วเนาะเราก็ต้องทำความสะอาดนะคะ ข้างในด้วย เพราะว่าข้างในมันจะกว่าเป็นคราบนะคะเราก็ต้องล้างแบบนี้นะคะเนาะ สำลีใส่ไม้เข้าไปนะคะนะ ก็ทยอยไหลนิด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 ไหลไม่แรงนะคะเนี่ยอยู่แค่นี้ค่ะน้ำแร่นะคะนะ ทำความสะอาดนะคะเช็ด ล้างถังนะคะ อ๋อถังน้ำแร่ เกรดเอเลยนะคะนี่เอามาไว้เฉพาะใส่น้ำแร่นะคะเพราะว่าน้ำแร่คือจะ เปิด มันไหลนิดเดียวถังอย่างดีเลยนะคะ ถังเกรดเอเลยนะคะเพื่อนๆอันนี้เนี่ยน้องๆจะทำการไปล้าง ทำความสะอาดนะคะ อันนี้ก็จะเอาไปล้างทำความสะอาดใส่ แล้วค่ะ นี่ล้างถังนะคะล้างถังน้ำแร่นะคะนี่อันนี้ถังนี้ก็คือถังเกรด A นะคะเกรด A อย่างดีนะคะนี่ ใส่น้ำแร่นะคะสะอาด สะอาดสะอาดเนาะ อาทิตย์หนึ่งก็ล้างครั้งหนึ่ง เพื่อเราจะได้ ทำความสะอาดนะคะให้ลูกค้า นี้นะคะนะ เราจะถอดออกจากตรงนี้ค่ะเป็นสายจะเอาออกไปล้างนะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะเนี่ยจะเอาถังน้ำแร่ไปคือทำไว้เผื่อเวลาน้ำมันเต็มนะคะเราจะเปิดไว้เรื่อยๆทำน้ำเต็มมันก็จะแบบมันก็จะลอยมีลูกลอยลอยไว้น้ำจะไม่ล้นนะคะเป็นเครื่องกรอง น้ำแร่ค่ะอันนี้ถังน้ำแร่ค่ะ ถังน้ำแร่